เอาเลยนะ
เอ๊ะคือเองเลย
กลับแล้ว
ของกันแน่
กลับแล้ว
ไอ้ใส่ถุงส่งแล้ว อะไรอะ
กลับแล้วนะ
มีแต่ใบใบสองพันเลยว่ะ
เบิ่งล่ะ
เฮ้ย
เอาเอาดมผิดที่วะ
จุกยังกลับกันนะ ฟังคนพ่อเออ
เอ้ ยโอ้ยอันนั้น
เขาไฟสูงเลย
เจ้าสิเตี้ยกว่าอันนั้นจะมักว่าอันนั้นว่าเตี้ย
ไฟสูงเลย
อาริตาสูงกว่า
อาริตาสูงกว่าหมู่
นี่เห็นเหรอ
บ่เบิ่งเบิ่ง
ยังไงกันสบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องอลิต้าสาวผมยาวเด้อเขาเลือกรถได้แล้วทุกคนเขาจะเอาคันนี้เมื่อเนาะเพราะว่าเขาบ่มีตัวเลือกก็เลยว่าเลือกได้เนาะ
บ่แม่นว่าเขาเลือกนะ
เลือกได้แล้ว
บอมันก็ใครกว่ารถอ่ารถคันน้อยๆอีกอ่ะคันหนึ่งอะอยู่สวนหนนะ
หูทางหลังพูนี่ทางหลังนี่เออ
ข้างหลังบ่
ไปพาไปเบิ่ง
บ่หูแล้ว
เขาบ่มีตัวเลือกเขาก็เลยเออเอาคันนี้แหละ
เพิ่นว่าเขาเลือกได้แล้ว
คัน
เออ
คันเลือกลายแล้วเขาสิได้คันนี้ทุกคน
เลือกหลายสิบได้เลยสิวะ นี่
เลือกลายตอนนี้เขาสิได้สองคันนี้อะนะ
นี่
ก็เลยว่าเอาคันนั้นซะ
สามผู้ได้เหรอนี่ เรียนกันอยู่นี่
โอ้
ของอลิสเอามาแล้วมุ่นอุ้ยปุ้ยมันจะขี่เป็ดขี่ไก่
สุดอยู่อะเอ้ารถอยู่นี่ไปใส่เบิร์ดแท้ๆอยู่ทางหลังพี่เนาะ
เออ
ตกอัพแล้วทบิดสุเพิ่นนั่นเป็นมือหนึ่งของเฮือนไหน
number one แหละ
เป็น number one
เออ number one เลย
หลังจากนั้นพอกับประดิษฐ์คิดสั่งเอารถจักรมั่งออกเบิดยกออกเบิดและกลายเป็นรถไฟฟ้ากับรถขนาดเป็นเบอร์หนึ่งหลาย
อืม
ทำมิดอาริต้าว่าสิเอารถคลิกเมื่อ
อืม
มาเบิ่งรถคลิกนี่สภาพรถคลิกตัวไล่บ่ได้ขี่
ขี่ยามรถบ่พอกัน
อืมนี่
อืม
ทำมิดอาริต้าว่าสิเอาคันนี้เมื่อ ก็เลยแบบว่าคันมันมีหนังสือหยังครบทุกอย่างอะนะแม่ซื้อตอนพอซื้อตอนนั้นก็ประมาณแสนกว่าแสนซาว
แสนกว่าบาทอืม
แสนซาวบาทแสนซาวบาท
แต่แต่อลันไปเฮียน เสียซ่า
หนึ่งแสนสองหมื่นบาทตอนน่ะ ราคาเต็มเพราะว่ารวมดาวอีกเด้
อืม
เลยราคามันสูง เลยบัดนี้มาคือเบิ่งเราเอาไปเราก็ต้องแบบใส่น้ำมันเอาเขารถกับคิ้วห้องอีกค่ะซะ
อีหยังก็
เอาเขาของกัน
เอาขอรถกับคิวห้อง
เอาเข้าห้องกับคิ้วรถเด้อปากเอาเข้าห้องกับคิ้วรถถือดิ
เอาขอห้องกับคิวรถ ฮะ
เอาเอารถเขาของมันกับคิ้วรถแต่ว่า
เออเจกแล้ว
เอาเข้าห้องกับคิ้วรถเพราะว่าเราขี่แต่เถื่อเขาต้องเอารถเข้าห้องดิเพราะว่าย่านซุมื้อนี้กาขี่หลอกขี่หลักจอกโจรกันหลายหั่นนะ
เอากระเดียวคิวห้อง แม่นะ อืมขนาดรถใหญ่เขายังจูดมาแล้วจิ
แล้ววันนี้คันนี้มันสิปลอดภัยนะบัดนี้สายสากอยู่ที่เฮาเขาสมมุติหลักไปจักสิเอาไปขายให้ไผขี่ได้ฮอดใส่
อืม เฮาสแกนได้นี่สแกนนิ้วมือได้รถ
เออ สแกนได้ได้เนี่ยเขาติด GPS ใส่พร้อมทุกคน
แต่แกไม่หนาวะ
เว่าเผื่อไว้เว่าเผื่อไว้ดิ
คุยก่อนดิ
เขาติด GPS ใส่พร้อมได้เขาเห็นทุกซอกทุกมุมเลย
ก็ได้ ก็ได้
แมนแล้วก็มันไปได้บ่ไกลหั่นนะก็เลยว่าเอาคันนี้เมื่อซา
อืม คันสิรักก็รักไปได้แต่สามสิบลัก
ไอ้เพิ่นก็เก็บรายละเอียดให้หน่อยนึง
เออ
ภาสีสีดำใส่ให้มันเหลื่อม แต่ว่าอันนี้ อันนี้โอ้ยกระยาแหละว่าซะ
เออสิเป็นยัง
เอาคันนี้ปกติคันเหลืองหะนะตอนที่มันยังมันยังเป็นรถคันเก่าหะนะที่ยังบริยกห่างอีหยังค่ะเป็นรถอาริต้า
งามกว่านี้
และคันขาวนี่เป็นรถของไอ้าย
เออคันขาว อารันว่าตัวนี้ได้เป็นคันเหลืองค่ะ เออเอออา
เอาว่ะ
เอาอาริตารถเจ้าตัวนี้
รันว่า
แสดงอันนี้ก็รถเฮาตี
เออเอาตัวนี้เมื่อ
ได้เหรอเฮ้ย
แม่นบ่บ่ป่า
อารัน
ตัวนี้เราเป็นคันเหลืองตัวนะ
มาสารภาพเดี๋ยวนี้
มานี่
เอา
เยอะ
บ่แต่โค้งห่างรถคันเหลือง
โค้งห่างโค้งห่าง
บ่
บอแมน
รถหมู่เด้นี่ค่ะคิดว่ารถเพิ่นมา
เออเพนว่ารถเพิ่น
เสร็จแล้วนี่ตายตาย
ตลอด อะไรทุกคนเฮาสิเอาคันนี้แหละเมื่อนี้
เปลี่ยนใจเลยติ
อ้ายเฮาอันนั้นนะอ้ายเฮาเพิ่นแต่งหลายอย่างเพิ่นห่วงไว้คันนี้หั่น
อืม อันนี้แบบคงเดิมเลย
คันโปรด
สภาพคงเดิมเลย
แม่นพอแต่ว่าตื่มยกจากเป็นรถไฟฟ้า
อืมกับเพื่อนอัน เอาอันนี้ยังยาวออกอีกได้นี่เดี๋ยว
อืมเพิ่นยืด
เออยืด
แต่ง
ออก
ยืดออก
ยาวออกเออ
อะไรว่าลายยืดยายว่าลาย
เอา
ใหญ่ห้าง
ยืดยาวยายห่างเอาก็สิพามาเบิ่งรถพอแอเนาะรถฮัมวี่ว่าเป็นจังใดแล้วเดี๋ยวนี้อัปเดตไปฮอดไซหรือว่า ขี่ไปส่งเฮาอยู่เซโนได้แล้วบ่
จะมาเดือนหน้าเราขี่ไปฮับ
บอ
ฮะ
ทำทำยินแล้วเราบ่ฝ่าเมื่อเด้อถามเบิ่งรถ
ผู้ใด
ยังยังแบก
ทำดีก่อน
พัน
ยังแบกเบาะอยู่
พัน พันยาลูกมาถ่ายคลิปเอาหมอเอาหมอไปหั่นก่อนอันหนึงมาสั่น
จับจับใส่น็อตหนึ่งก่อน
เออ นี่คุณแม่
แม่กัน
อืม
นี่เด้อันนี้แนวปั่นอีปลาเบิ่นบ่
วอของเอ้ยนี่แหละ
โอ้ยมันแตกมันเหี่ยแล้วมันเพแล้วนะคะ
อืม
ให้ทำมัน
หืม
มันจานโอเค ใช่ครับ
จบสิ
แค่นี้เหรอ เด้
อ่ะ
นี่คนยกขึ้นแล้วได้ทางไหน
เออสองสามมือคือหลังก็เฮ็ดอันนี้แหละ คิ้วค่ะเพื่อนใช่ไหม
นั่งได้แล้ววันนี้
ไป
อุ้ยเท่บ่มาที่เขาไหมเขามานั่งได้ไหม
นั่งลงเบิ่งด้วยติ
เก็บทรงใส่หน้าปก
ได้
โอ้ เออ
เออ เออเฮ็ดเป็นปกเลย
ถ่ายรูปให้เลยถ่ายรูปให้เลย
เฮ็ดเป็นปกเลยนี่
อืมเอาเอาเอาเฮ็ดเฮ็ด
ถ่ายรูปเด้อ
ไทยเสลียงหรือว่าไทยอันนี้
ถ่ายตั้งถ่ายตั้งเวลาลงเฟซ
เอาลงเฟซบุ๊กบ่
ขอลูก
เฟซบุ๊กนี่คือสีมือพ่อ
เอาหนึ่งสอง
เราเองดิ
อันนี้หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
นี่เห็นนะ
หนึ่งสองสาม
เท่
นะหลบคุณพ่อ
มาเดินหน้าอีป่าได้ขี่ไปหับเลยอยู่แล้วหลักสามสิบห้า
เจ้าสิขี่คันนี้บ่ไปหาเฮา
เดือนหน้า
ท่านบ่
เออ
ทาน
เพิ่นว่าตอนน่ะประมาณเดือนหกหาท่าน แต่ว่าคือซีเมนโจะฝนตกค่ะนะ
อืม
เออข้าไปปลูกยาง
กับ เงินประทันแน่ดิ
เออข้าไปปลูกยางเพิ่นเอาเงินไปลงทุนยางเบิดเด
เออ เงินประทันแบ่งกันไป
จ้าเฮาสิมานั่งคับได้บัดนี้
อืม
อันนี้เพิ่นหากระล่างใหม่ๆเนาะเบาะยังสุ่มๆอยู่ทูน้ำมันอยู่มาจังนี่ฮะนี่ฮะ
ยังเลื่อมอยู่ ติดก้นใช่ปะจ๊ะคือ
โอ้
ยังมาทันได้นะใหญ่แล้วบอกอะเพิ่นเอามา ตั้งกระสือ
อ้าวเขามาทันทันหน่อย
ยาแล้วไม่ต้องหันดอก
เบิ่งเฮ้ยบ่มีแนวโค้งบ่ง่ายหลังทึบนี้นี่เอาไปบัน
เออทำไมเออ
เหยียบกระเร่งได้ไหม
ใช่แต่ตัวใดคันเหล่งอันนี้
ใส่คันเร่งบ่มี ยังว่าได้ใส่
ยังว่าทันได้นะจ๊ะจะเบิ่งอันนี้เดี๋ยวคือแบบแนวเอียงก่อนแนวติดรถไถอะนะอืมนั่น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 แบบสินะ
อ๋อ มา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 
คันเกียร์รุ่นพัดบาทก็ได้ฮะทองเหลืองอะ
โห
โอ้พันบาท เอาเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดส่งเฮ็ดส่งมึงหาแบบจินตนาการว่ารถมันแล้วแล้ว
คือก่อนว่า คือก่อน คือก่อนว่าเฮาสิกล้าฝากชีวิตไว้กับพ่อบ่เวลาพ่อเพิ่นขี่ครั้งแรกอะนะแม่นอยู่ว่าเหล็กนี่มันอ้อมโตเฮาแต่ว่าหัวเฮานี่จะสิฟาดใส่หยังนี่นี่หนังได้สี่คนหาคนหกคนนอนก็ได้เด้
อุ้ย เด้นอนนอนอีกสองคนโบนอนขี่รถ
นั่นแหละป้าติดเขาสุด
สิบห้าคนบริขี่ได้
งอยทั้งเทิงนาง
ป้า
บ่แล้วในในอย่างเดียวสิบห้าคน
เฮ็ดคือว่าเฮ็ดคิดว่าเฮ็ดแบบคืออินเดียเด้นางทั้งเทิงน้ำ
ใส่ขึ้นเบิ่งเจ้า
เอาลองเบิงทดสอบเจ้าของรถอารันขึ้น
ขึ้นไหมแม่ลัน ขึ้นโมกสิขึ้นพอได้ขึ้นขึ้นนะเบิ่ง
โอ้
นั่งเมื่อพอดอยนั่งสี่คน
เอา
เอา
สมมุติว่า
ปาดแบบเหินห่างกันอีหลีเนาะคือแบบส่วงโควิดนี่
แบบคือผิดกันนี่นะ
เออ คือพิษกันนี่แบบเมียกฟักแงกไฟเลย
ยืนห่างกันกับบ่เธอ
เอา ไป รถมันเท่ก็ต้องได้นี่แหละ
โอ้แบบนี้บ่
อ่ะ
ปลา
ฟิลแบบว่าห่างกันสักพักค่ะนะ
แบบรถแบบเทียบกันนะเบิ่งดูรถเผานี่
ปล
มือ
แม่ร
า
อันนี้หัน
ถเผาไฟนี่
มันสามารถใส่ยังไงแน่นี่
เอาไว้เฮ็ดหยังอันนี้
อ้าว
หรือว่ายังสิมียังใส่อยู่เลยนี่
บ่มีหยัง
เอ้ย
ป้าไปสิเลย
มีแต่เป็นพื้น
จิจะจิจะ
อเนกประสงค์ใส่หยังก็ได้
สายตา
นั่งก็ได้บ่
เออนั่งพุดนอนเลยก็ได้
เอาปูสาดนอนก็ได้เนาะ
โอ
นอนเว้นก็ได้
้
เนาะ
เดือนหน้า
บ่มีนะเนาะ
เดือนหน้าพอแล้วสิเอารถคันนี้ไปหาเฮาอลิตา
ป้าผู้ดีหัวแบบเกือบจูเลย
สิให้เราไปหับบ่วะ
ยันตกนี่เราเช้าแบบผมมีประตูเลยนะ
บ่บ่ไปหับกระยาทาขี่ออกไปสวนก็ได้ เขายานเล็กมันเหี่ยแท้กลางทางฮะ
อารันคือบ่เห็นปากเห็นเว้าเนี่ยอารัน
เอ
ฮะให้เบายัง
อ
เอาฝากส่องดิ
สองตีจะเมื่อไหร่
เออฝากช่องด้วย
โอ้ยแต่ว่ามีมีเตนพร้อมได้นี่
ไปแชร์ได้ไหมคลิปอ่ะ ฮะ
มีเต้นเหรอ
อะเดี๋ยว
ใช่
เออ
อะไร
อ่า
มีฮอตเต้น
มันเห็ดเต้น
เซ
เกือบแม่มันต่อให้
มันอยู่โดนโพดมีหางแตนมาเห็ดหางใส่
โอ้
เฮ้วะ
เทเทเทมามามาเดือนหน้านี่คือสิได้ขี่แล้วนะรถนี่
ให้ได้ขี่เด้อมาหนาๆเด้อ
เฮ้ย มือนี้ก็ได้ขี่คือกัน
ได้
เด้หนังอะเด้
เมื่อนี้ก็ได้ขี่เลยครับวันอาทิตย์ลืมเอาหมอไฟติดใส่
ขึ้นขี่ได้เว้ยครับ
ก้าวว่าเศษสียังรถคันนี้สีเหลืองวะ
อ่าหลายสี
เด้เพิ่นมีอันนั้นเด้มันมีแบบไว้ในนี้
คิดว่าชื่อได้เท่เอาไงมึง้
โอ โอ้สีเหลือง
สีเหลืองเท่
สีสีเหลือง
อ่า มันแจ่มแล้วมันเด่น
ให้มันคู่กับรถเฮาเด้
เออ
มันเด่นเขียวมันทางใช่กันเด่น
มันเด่นสีเหลือง แบบเขาหูรถนะ โอ้นี่รถพอแอร์ได้นี่
ผัก
ออกจากนี่เดินบ้านกันแนมเห็นแล้ว
แต่ว่ารถคันนี้หันทรงมันเป็นคือรถอันนั้นนะฮัมวีเฮดหนึ่งบ่
โอเค
ทำพี่อยู่อ่านเลย
ไปทำวิ่งเลยอะ
เอออันฮัมเมอร์เฮดหนึ่งบ่
อัฟกานิ
เออ
ทรงมันใหญ่มันกว้างเลย
อ่าอยู่อัฟกานิสถาน
อืมกว้างขนาดแบบว่ากวมทางเลนหนึ่งเลยนะ
แต่ว่าสายพันธุ์รัสเซียได้ดินะ
นั่นแหละมันแบบอย่าคือรถบิ๊กฟุตอย่าคือแบบม้าเนี่ยม้าปักบ่
ฮะ
โอเมนมันม้ายังก็ม้าอีหยังมันตัวมันคึกๆขนาดอย่าคือบักเคเบหันม้าฟิตบู
มา พิทบูพิทบู
พิทบู
เออ
พิทบู
ม้าฟิตบูยิ้มยิ้มยิ้ม
แมวพิทบู
คนไปสวรรค์หอมหนาพามันไปหน่อยดิเด้อ
บ่
พามันไปใส่ยาตัดขนเนี่ย
ให้เจ้าของมันพาไปเลย
อ้าวอีต้นนั่นนี่ไปสิได้ออกไปเอาเครื่องอยู่สวนเนาะ
ก็คือเป็นนางกินกวนเปียกเลย
เอาแล้วมากับ
กระเปียกก้นหมูกระเปียก
ถู
คุณแม่จะไปไปพาเอาเครื่องอยู่บ้านสวนเนาะแล้วก็สิไปครอบพ่อเฒ่าไปเฒ่า
แม่
แต่ก็สิได้เดินทางไปเซโนไปเลยเนาะเออสิไปนำกันเนาะไปเซโน
ฝากช่องหน่อยไหม
บ่นะ
ไปแชร์ได้ไหมปล่อยคลิปฮะ
เออ หมูฮักก็ปล่อยคลิปตัวเองให้คลิปหมูไปก่อนอย่างแซ่ของเพิ่น
ไว้เท่าไหร่ละคลิปเจ้าค่ะ
ไม่มีสิทธิ์เลือกเหมือนหนูนะ
เออจ้ะ
กี่เด้ชั่วโมงละพันเดี๋ยวนี้พี่ยังชั่วโมงละร้อย
โอ้ชั่วโมงหนึ่งหมูก็ได้เจ็ดร้อยหนึ่ง
โอ้ตะกี้หันชั่วโมงละพันสองพัน
หมูเลยได้ชั่วโมงละพัน
เออหันแหล้วเขาก็บอกว่านำขึ้นให้รีบตัก
หมูเลยได้ชั่วโมงละพัน
อะไรมันตัดก่อนนะ
เออ
เอาแท้
หันแหล้วข่อยยังว่าเจ้ามาบ้านสวนนี่จะมาอยู่น้ำข่อยนี่ วิวมันขึ้นดี
เดือนหน้าเขาก็มาใหม่
ข่อยว่าอยู่บนเดือนเป็นไหนเนาะคนกินหอดแฟนเนาะบ่เคยห่างแฟน
โอ้ยเพิ่นเอาแฟนเพิ่นมานำเพิ่นสิอยู่ดนอยู่ดอกหอมนี่
มีชิมาอยู่บ่เวียกเรากับอึ้งถึง
มาหนามาคือมา มาเนี่ยมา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 ทำกัน
โอ้เวลาเป็นโปรดิวเซอร์บ่โปรดิวเซอร์ผู้กำกับบ่
มามามา ปะ
เออเราก็เป็น
สิได้เดินทางเลยเด้
เป็นบททุกอย่างเลยบ่
ธรรมดา
เราสิไปเอาเครื่องอยู่บ้าน
เออ
ตายมึงสิถ่ายอยู่นี่
สวนแล้วก็สิมาอีก
หึฮะ ฮะ เอาถ่ายอยู่พี่เหรอ
ถามไปนำกันติ
ค่ะน้องยังเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวก่อนกว่าเบิ่งกว่า
ก็ไปเปลี่ยนจ้ะ
โอเคโอเค
สุเพิ่นสิค่ำมันไปไว้ล้างหน่อยนึงเฮ้ยเออ
เออ
สิเมื่อละเมื่อรถไม่รู้จักความเลย
บ่ไปบ่ลืมไปเยี่ยมยามนุ่มนิ่มที่เพิ่นเกิดลูกคนที่สองค่ะ ตั้งแต่มืออลิตามาบ้านสวนมือแรกก็พากันนั่งกินสินดานุ่มนิ่มก็กินแท้กินหวานเนาะ
ขีดจุ่ม
ช็อกโกแลตที่เฮาได้มาจากฝรั่งก็เอามาสู่เพิ่นกินเพิ่นก็กินยอมแยมยอมแยมกินเนี่ยคือแบบบ่เคยกินนี่นะ แล้ววันนี้หันตื่นเช้ามาหาโมงเพิ่นก็เกิดลูกคลอดลูกคนที่สองเนาะชื่อว่า เลมินเป็นเพศชาย
เลนิน
เลมิน
เลนิน
เลมิน
อ่าเลนิน
นำนินกับเลมิน
เอาเลยยังกะยาไปถามเนาะ
ไอเลนิน
เลมินตี
อลันเท่าไหร่
เลนิน
อันแน่
มาร์กเลนินรู้จักบ่
อืม
คือว่าเลมิน
เคยเรียนอยู่ประวัติศาสตร์
เออ ตัดภาพไป
เออเอา
เออแหละ เป็นผู้ชายเนาะ แต่ว่าอาริต้าค่ะก็ไปยามแล้วมือนะคะบ่ได้ถ่ายคลิป
อืม
เพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ยังหนังไฟอยู่เพิ่นเกิดธรรมศาสตร์ความว่าเก่งเก่งๆปะสิพากันไปแหวยามเพิ่นหน่อยหนึ่งเนาะ
แล้วก็ไปโคบไม่เท่า
ก็บ่มีของขอของขวัญหยังดอกถ้าผู้แหละถ้ามีเงินผู้แหละ <laughs> ขนาดนี้ก็ยังว่าสิคายคำเมื่อได้นี่ ตอนนี้เมนเฮาฮอดเลยเนาะ เลมินสื่อเพิ่นเทียงกับอารันกับแมตตี้อยู่ชื่อเพิ่นว่าเลนิน
แถเลมิน
อืม
เลมินเลมิน
โอ้
นี่ดิ
น้องเรมิน
ย
น้องเรมิน
แป๊บเดียว FC สิว่าว่าลูกสองแหละ ตอนตำมาหุงน้ำกันตอนนายังบ่ทันได้มีฮอนลูก
จื่อจื่อภาพตอนนี้ไว้
อืม
แล้วแล้วแล้วก็สิกลับไปจอยคืน
ใช้ปินหน้ามาเบิ่งนี่เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังกินยากินน้ำเนาะน้ำหักยาบ่
ได้แล้วแหละ
น้ำหักยา
กินยาหมอกำมาแหละ
ปกแล้วปกแล้ว
เอาละกิน
<laughs> เขินเขิน
ก่อน
ให้กินนมก่อน
กินนม
ได้แปดมือแล้วเนาะตั้งแต่เกิดมา
เอาอ้ายกินก่อนเด้อ
เบิ่งหมอ หมอกรรมเพิ่นก็อยู่บ่อนเก่าเนาะติดห้องน้ำน้ำที่เพิ่นกินก็เป็นน้ำหากยาน้ำหากไม้เนาะมือหนึ่งกินจากลิตรจากหมอ
หาหกหมอคนละ
อ่าหกหมอคนเลยเนาะกำลังให้นมเลมิน
มาแม่สิจำให้
ว่าเป็นหยังนะเพราะว่าเพิ่นเฮาก็สิพาออกไปดิ มาแวะหน่อยหนึ่งแล้วเดือนหน้ามาแล้วจึง
เดือนหน้าเจอกันอีก
อัปเดตใหม่เพิ่นเคินกินนมก่อน
สิบ่แล่นแล้วบ่เดือนหน้าอันนั้นสำนี้ก็ใหญ่เป็นบ่าวแล้ว
ยังบ่ทันได้ถ่ายคลิปถ่ายหยังเนาะ
บ่ใช่
เพิ่นก็ยังเฮ็ด YouTube อยู่เด้อทุกคนฝากเพิ่นติดตามเพิ่นแหน่แม่น้องน้ำนิน
ยันบ่มียันบ่มีเวลา
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้สิได้เปลี่ยนชื่อช่องแล้วบัดนี้ คุณแม่ลูกสองนะ
แม่ลูกสอง
<laughs> น้ำนินคุณแม่ เอ้ยน้ำนินว่าซั่นนุ่มนิ่ม
เห็นว่าจะยังเอิ้นคือข่อย
นุ่มนิ่ม คุณแม่ลูกสอง
แมนคุณแม่ลูกสอง
ใส่ซิแล้วแหละปะ
โอเคปะ
กลับก่อน
ไปก่อนก่อน
มื้ออื่นก็กลับละ เดี๋ยวเดือนหน้ามายามใหม่ ให้นมลูก
จีเมื่อนอนเซโน
ขนมขนมที่เฮาซื้อมาแต่สวรรค์เนาะ
เมื่อเด้อ แก้วบักเขืออร่อยอร่อย
อันนี้มะพร้าวอันนี้ขนมหวานนี่
อ่ะ
พ่อเฒ่าบ่ได้เฮ็ดแจ่วบักเขือไปเฒ่าเฮ็ด
ขนมหวานบ่
จะเห็ดกินเอง
เฮ็ดไปท่าเจ้า
เห็ดด้วยค่ะร้านฟอนซิเมอร์ป้าได้ไหม
เมื่อบ่เอาเมื่อกับเมื่อล่ะ
ไม่ได้ตัดเล็บตีนให้ซ้ำตัดแล้ว
เออเอาก็ตัดก็ได้
เดี๋ยวให้เมียตัดแทน
ตัด ตัดเอง
อันนี้ขนมมันใส่ใส่เค็มแล้วก็ข้าวนี่อุ่นอุ่นหนึ่งอะเด้อเดี๋ยวมันสิแซ่บ
ยัง บนยังกินหมดแล้ว
บอกว่ามันเค็มมันเป็นข้าวอันนั้นข้าวปั้น
เอ้ย
ข้าวปั้นใจเค็ม
หนึ่งเส้นหนึ่งเศร้าเมื่อกี้นี่
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
จะเมื่อป้าแล้ว
เมื่อมื้อนี้บ่
แม่น
ว้าย
จะเมื่อนอนอยู่เซโน
ว้าย
ไอ้ จะเมื่อนำนอนอาทีออกห้องหมอเลยดิ
มาหรือบ่
จะเมื่อนอนยามอาทีแล้วก็มื้ออื่นก็หลับรถเซโน
โอ้
มา
เดือนหน้าก็มาใหม่
ฮะ
มื้อนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหรอะไร
สิบแปด
สิบแปดสิบเก้าเลยเดือนหน้าวันที่สิบปลายก็มาอีก
ไปกินแก้วเขือก่อนแซ
สิไป่ซิมจะคำสองคำดอกปะ
บ ข้าวก็นึ่งชุกแล้ว
เด้อผู้เฒ่าไม่เฒ่าเด้อ
ไป
เอาติก่อนเข้ามา
ฮะอยู่ดีมีแหงหอดบ้านถึงเฮือน
ห้ามสูบยาเด้อ
หอดจะมาไปลายทาง
ห้ามสูบยาเด้อ
เอาบ่สู้ให้จะอยู่ได้
สูบบุหรี่เอาจะไปซิมเจียวมะเขือไหมคะนะไม่สาย
กินน้ำกันแบบแซ่บหาแซ่บอะ
ป้าแม่เฒ่าแล้วเฮ็ดแจ่วมะเขือ
เขาบอกให้คนออกมาว่า
อลิตาบอกว่าอยากเจียวมะเขือ
ซิมซิม
เอาสิมาริตะกิน
ซิมซิมซิมก่อนไป
ก่อน
ไปดึงแขวอ่ะนี่เจ็บแขวใส่อีหยังอันเนี่ย
อันนี้ต้นกบ อันนี้แจ้ว อันนี้อ้อปลา
อืมตัวนี้ว่ามะเขือจะเห็นเนาะ
อืม
บะเขือ
ใส่มะเขืออยู่บ่
ใส่สองหน่วย
อืมเนาะเจียวมะเขือไม่เท้าอ่ะ
โอ้บ่ดีไม่เท่าบ่ได้เฮ็ดเด้อ
อืม แซ่บอะไรนี่แหละ
หืม
แซ่บอืมอะไรบไดชิมคนชิมคนสิกินกันเลย
อืม อืมแซ่บ
แซ่บ
ดีใจ
แซ่บค่ะ
ดีใจว่าแม่เฒ่า
ดีใจร้านว่าแซ่บมาเข้ามา
อร่อยอร่อย
โดยโดย
ชิมตีปู
เอา
มันสิจับกล้องให้
คำที่สองนะคะ กินแจ่วมะเขือต้องต้วยนะ
กินกินเลยลูก
จางนั้นหนึ่งบ่
แซ่บแล้ว
บ่ได้จ้างหลาย
มาเขาสิซิม
แซ่บแล้ว
อืม
ก็เสี่ยงได้กิน
กินเลยวะ
อืม
โอ้ย
ก่อนจะเมื่อเนาะไม่เท้าเห็ดแจ่วมะเขือให้กิน
แล้ว
เพราะว่าอลิตาจมอยากเลย
เอาว่ายาเพิ่นว่าโอ้ยหลานกูสิเมื่อนไปเฮ็ดแก้วเขาเจ้าว่า
แม่
เออเฮ็ดตรงเฮ็ดเข้ามาจะเฮ็ด
เข้ม เข้มจน
แซ่บ
เข้มข้น
แต่ไม่เผา
นะ
อืมให้ปลา
บสิซิมกินให้อิ่มเลยซะ
อืม
พอใช้คงเมื่ออะไรจ้ะ
เอาเลย
เขาจะไปส่งใช่ไหม
วันนี้อิ่มแล้ว
อลันจะเอาไหม
เอาดาลันมากินเลย
ไปอิ่มขนมเหรอครับ
แซ่บบอกขนม
แซ่บเนาะ
แบบแห้งมื้อหน้าต้องบอกให้แม่เฒ่าบอกสูตรแล้วว่าเราตำจะไหนอลิตาก็
จีหัวผักบัวจีหัวผักเทียมจีบักพริกจีบักเขือ
อืมจีเอาก็บักเขือ
ตำใส่กัน
อืม
คือว่าต้ม
ใส่เป็นนัว ใส่น้ำปลา ใส่ปลาแดก
บ่ใส่ปลาแดกใส่ใส่เล็ดใส่กะปิ
อ๋อใส่กะปิ
กะปิกับรสดีบ่
รสดีเบิด
อืมเออคือบ่บอกเนาะมื้อหน้าจังซื้อมา
เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนทุกคนกินให้อิ่มก่อน
โอเคอ่ะ
ตอนนี้อาริตาครอบพระธรรมไม่เท่าเลยเด้อบ่อยากครอบลายจะได้ไม่เท่าซี่ค่อยนำเนาะนี่บรรยากาศบ้านสวน
คิดถึงบ้านสวนเลย
ฝนเด้ฝนตกลงมาไปะ
บรรยากาศดีมาก
เดือนหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
จ้า ซ้ำเร็ว
แม่เจ็ดสิบหรือเปล่านั้น
นี่คือ
มาเดือนหน้านี่ฮะ
เห็นลังสื่อจะมาเห็นลังกงซื่อๆ
พี่จะชื่อมันคอยาว
อืม เริ่มแยงใช่ไหมอันนี้ตาจะสามกันแป๊บเดียวก็ใหญ่แล้วมหา มีแฟนแล้วมั้ง
เว้ย
เดี๋ยวสิเมื่อไรได้
เมื่อเลย
เดือนหน้าสิมาหาใหม่
จะได้ยังอันนอริตา
รักไม่ยุ่งมุ่งจะเรียน
จะยังได้ยังก็สิซื้อมาฝาก
เอาตอนนี้เลย
เอาโปรตีนบ่
ตัวนี้ได้ปะ
ยังอยากได้อยู่บ่โปรตีน
จะไปยืนฮะ
บ่ดีกว่าขอกินอาหาร
ไปยืนเนอะ
อู้
ธรรมชาติ
กินอาหารธรรมศาสตร์เนาะ
อ่าอ่าให้อลันยืนไว้
นี่
โอ้ยอนันต์
เฮาไฟสูงนี่
เจ้าสิเตี้ยกว่าอนันต์เจะมักว่าอนันต์ว่าเตี้ย
อาริตาสูงกว่า
อลิตาสูงกว่าหมู่
นี่เห็นเนาะ
สู้ยันจุกมันบอก
อ๋อเบิ่งเบิ่งอันนี้
จุกกับดอกจำปาวะ
เบิ่งอันนี้
ไปเฮ็ดเวียกนักแบกนั่นแบกนี่
แล้วก็
มันก็เห็นให้คอต่อหันลุดลงแต่ละคน
มันบ่เกี่ยวนะ
แถมหูสูงขึ้นสูงขึ้น
เกี่ยวแล้ว
เออ
อืม
ในเด็กแต่ก่อนนะฝ่ายติดตอนลงสูงแต่ละคน
อืมอ้าว
อันนั้นแต่ก่อนไม่แต่อันนั้นแหละ
ไปติดบ่
อยู่ในเฮือนที่ว่า
ประมาณช่วงนี้แหละอันนั้นตอนนั้น
แม่เป็นคนแคะไปเลยนะ
กับเฮาอีเลย
ไปกลับเลยเด้อไปว่าไปสนอ
โอ้มีอันนี้บ่เบิ่งให้แหน่
สิไปบ่ได้
เบิ่งเบิ่งแมท
คือสิไปบ่ได้
แมทหาสิบสี่
ห้าสิบเฮ้ยห้าสิบห้าปีนี่นะ
เอาหัวจกออกเลย
หาสิบสี่
มาห้าสิบสี่นี่แหละ
หาสามหรือหาสี่
เอาเคยแทกโทรศัพท์
มาสิกลับนะ
โอ้ย
ข้างเล็กบ่นี่
แม่นแล้ว
สิกลับเลยขอเงินน้ำพอก่อน
เอา อุ้ยอุ้ย
ป้า เก้าเลยนะ
เอ๊ะคือเองเลยของกันแน่
ขอเงินแน่วะ
ไอ้ใส่ถุงส่งแล้ว อะไรอะ
กลับแล้วนะ
มีแต่ใบใบสองพันเลยว่ะ
เบิ้งล่ะ
เฮ้ย
สารัฐไปแต่เช้า
เราเสื่องไว้แล้ว
โอ้โหยังรักเธอ
เออเราเสื่องไว้แล้ว
เออแม่เนาะเนี่ยท่านประธาน
เอาแล้วเราอะรถกันคันเลยยังเชียเอาเงินเราอยู่
เออ
สิบสองพัน
ได้แหละ
อย่าเลยอีตนเจ้าละ
เอา
เจ้าต้องจงกระเป๋าเจ้ามาใส่ให้พอเลย
เออ
เห็ดคือก่อนติ
หนูก็ไม่มีไงกอมานี้
แบบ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 ออกเออแบบนั้นพามาลอยเอาเงินบดมาเบิ่งบด
ก็แต่งมามี เออแล้วเมื่อกี้เนี่ย
จบจะไปกระจกกัน
จำใส่ดิ
มีแต่ใช้ชีวิตให้
ไม่มีฟิวนั้น
มีความระมัดระวัง
น่าสงสารจังเลย
นี่อ่า
อย่าเว้าหยังให้คนอื่นเครียดจนถึงขั้นมาทำร้ายเรา
โดย
อืม
อืม
พังคำพ่อไว้
กลับกันนะ
จ้า
จ้ะ
เอาเอาเอาดมผิดที่อยู่อ่ะ
จุบยัง กลับกันนะ
ฟังความพ่อเออ
เฮ้ย
มีเงินหลายก็บ่สำคัญเท่อ
เรามาระวังมีสติ
ไปทางใดก็ปลอดภัย
ท่านประธาน ท่านประธานสอน
อืม
โดย
นะ
แม่นการที่ใช้ชีวิตแบบมีสติบ่ผิดไผบ่ผิดบ้านพันหมู่
เย้เอาทิชชู่ไหม นั่นไง
อะไรทุกคนตากอะเดี๋ยวเดินทางไปซิโนแล้วนะคลิปนี้ก็สิขออนุญาตปิดเฮาเดินทางไปซิโนหันไปนอนนำอาทีคืนหนึ่งตื่นเช้ามาเฮาสิติดรถไปนำหมูไอ้เผิงเนาะ
อืม
คือไอตีบ๊ายบาย ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาหน่อยเด้อ
สาปูพีเคเด้อเด้อ
โอ้เพเวมาได้เลยดิเฮ้ยวันนี้
ไหนก็ส่องภายเนาะ
มาตีสะพายวันส่วนเด้อเอามือไปจะเฮย
บ่มืดเออพอดีได้อยู่
เฮ้ยฉันแต่งตัวสวยนะเนี่ย จะไปส่งน้อง
สาวปูพีเคเด้อ
แต่งตัวอ่ะ แต่งตัวสิ่งขนาด
ยังอยู่เนาะ
ใส่ยังอลันเด้อ
เออ
ยังถอยรถอยู่อะไรเอ๊ะอันนั้นเพิ่น
บ๊ายบาย
ยังใช้นี่ที่แหละ
บอบอฝากช่องมาสิปิดคลิปแล้ว
ให้ส่วนรถแน่
เบิ่งนะแม่ซ่องอะไรเอ็มทีฮะ
เออ
ปล่อยคลิปล่าสุดอีกไปเบิ่งเลย
เบิ่งนะแม่เหรอ อย่าลืมส่องร้านเอ็มทีเด้อแต่ว่า
อย่าลืมซ่องอะไรเอ็มทีเด้อทุกคนเด้อ
ใครละบ่บ่รถเอออันนี้ล้างรถล้างรถล้างรถ
ขายบอลล ขายแล้ว
บัลละอายเพิ่นสิฝากไปตำลังเนาะรถคันนี้
งบเท่าไหร่ งบเท่าไหร่จะเฮ็ดฮะ
ล้านหนึ่ง
โอ้ได้แต่แบตก่อนหนึ่ง
เอ๊ะนางกำลัง